สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ แม่หมอไม่สบายเนาะ เป็นหวัด หลายๆท่านก็ที่อยู่อีสานที่อยู่เหนืออย่างที่เตือนกันไปนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าว่ากันนะว่าเออฟังเสียงเนี่ยแม่หมอจะรอดถึงปีใหม่หรือเปล่าเนาะอ่ะก็ดูแลสุขภาพกันนะคะยังคงมีเรื่องการงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มาฝากกัน ไพ่สองสำรับค่ะ มีเลขนำโชคเช่นเคยนะคะ จากทาโร่และโชคดีมีสุข รวมถึงคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลด้วยค่ะ สีมงคลค่ะ เสาร์นี้นะท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ ใช้สีชมพูค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ เสริมดวงเรื่องการงานใช้ดำใช้น้ำตาล ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ค่ะการเงินใช้ฟ้าใช้น้ำเงินนะยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เสาร์นี้หลีกเลี่ยงสีเขียวนะคะ แม่หมออมยาด้วยนะคะ ในปากก็อาจจะมีเออมี <laughs> เสียงอะไรนะ อ่ะไม่ว่ากันนะคะ มาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ แปดหกนะคะ สามห้า เลขห้าค่ะ ไพ่ทาโร่ค่ะ สองหนึ่งนะคะ The World ค่ะ อูเลขสี่ค่ะ สี่ไม้ อัศวินถ้วย การงานคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ การงานวันนี้ถือว่าตามตามดวงเนี่ยถือว่าดวงดีนะคะนะมีโชคในเรื่องของการงานนะเป็นโชคจากเรื่องของเอ่อจากการที่เราทุ่มเทมาโดยตลอดนะคะ โดยที่เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานออนไลน์นะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆ งานเกี่ยวกับต่างประเทศ งานเกี่ยวกับขนส่งอะไรพวกนี้นะคะ ถือว่าโดดเด่นมากๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเกี่ยวกับเทคโนโลยีพวกนี้หรือคนที่ทำงานออนไลน์เนี่ยวันนี้คุณไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ ที่เหนื่อยมาโดยตลอดเนี่ยนะมีความสุขมีความสำเร็จที่ที่น่าพอใจนะคะ ความสำเร็จที่เรารอคอยเนาะอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นปัญหาที่จะต้องเขาเรียกว่าต้องอาศัยเอ่อ จะแก้ไขปัญหาได้ไม่ได้แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีศักยภาพพอนะอาจจะต้องหนึ่งอาศัยคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะนะหาความรู้หรือว่าได้รับคำแนะนำหรือปรึกษาผู้ที่เขาเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ ที่จะช่วยหาทางออกหาทางแก้ปัญหาให้เรานะคะ แต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นปัญหาเล็กน้อยที่ถ้าปรึกษาถูกคนน่ะนะก็มีโอกาสที่จะผ่านไปได้นะคะ แต่เพราะว่าเราดวงดีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยดีค่ะ มีโอกาสที่ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะเงินจากความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะนะมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าคล่องตัวเลยทีเดียวนะคล่องเกินไปซะด้วยซ้ำนะคะนะเรียกว่าอาจจะจะเอ่ออยากใช้อะไรก็ได้ใช้อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อแหละนะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะคือเพื่อนพาเสียเงินค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่มีนัดเพื่อนวันนี้นะคะนัดกินเลี้ยงไม่ว่าปาร์ตี้งานเลี้ยงอะไรก็ตามแต่ที่เป็นงานบันเทิงงานกลางคืนพวกเนี้ยนะคะมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองมากกว่าปกติหน่อยแต่ว่าแต่ว่าเสียแล้วพอใจไหมพอใจแหละเพราะเพราะยินดีที่จะเสียเพราะรู้สึกว่าเออเสียเงินแล้วมันสนุกไงนะคะแต่แต่ระวังให้พอดีพอดีกันแล้วกัน ความรักค่ะความรักนี่ถือว่าดีนะคะมีความสุขค่ะสำหรับคนโสดวันอาทิตย์นะคะมีโอกาสที่จะมีความสุขความพอใจนะคะได้เจอใครบางคนที่เรารู้สึกว่าเออเราคุยกับเขาแล้วเขาเรามีความสุขหรือมีคนมาเอ่อมอบความรู้สึกดีๆให้เรานะคะแต่สถานการณ์มันอาจจะต้องดูกันในระยะยาวว่าเอ๊ะน่าจะพัฒนามากกว่าเพื่อนได้ไหมนะคะน่าจะสามารถพัฒนาความพอใจหรือความสุขที่ได้พูดได้คุยในวันนี้จะพัฒนาเป็นแฟนได้หรือเปล่านี่เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่า คนที่โสดมานานแล้วเนี่ยนะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ได้นะคะต้องไปทำกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมส่วนรวมกิจกรรมเพื่อสาธารณะสาธารณะงานจิตอาสาหรืออะไรแบบว่าไปช่วยงานกลุ่มหรืออะไรประมาณนี้ที่มันได้เปิดหูเปิดตาหน่อยนะคะก็จะได้ช่วยทำให้แบบว่าเปิดโอกาสทางด้านความรักด้วย ส่วนความรักคนมีแฟนมีคู่ต้องพยายามทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ การดูแลเอาใจใส่กันการหาเวลาอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความรักที่ที่ดีอยู่แล้วของทั้งคู่เนี่ยนะมันมีการแสดงออกมันมีการที่แบบว่าเออให้กำลังใจกันช่วยกันทำโน่นทำนี่อะไรแบบนี้คือสิ่งสำคัญนะคะที่จะทำให้แบบความรู้สึกมันแน่นแฟ้นเนาะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะวันนี้นะสิ่งดีๆนะในชีวิตคุณเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเป็นสิ่งดีๆที่มีคนนำมาให้นะคะนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะอยากเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะใช้เวลากับคนอื่นนะการมีเพื่อนฝูงการรู้จักคนนะคะก็จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ สี่ห้า สามสี่ และหกห้าค่ะ เลขสองค่ะ The High Priestess นะคะ เลขหก หกไม้ หนึ่งหนึ่งค่ะ The Justice นะคะไพ่ Justice ค่ะการงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ให้ความสำคัญกับความรู้ความเชื่อนะคะแล้วก็นะลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะคนที่ทำงานด้านศิลปะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะคะงานเดียวนะงานที่แบบว่าเออต้องทำคนเดียวพวกนี้จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยจะโลกส่วนตัวสูงด้วยนะแล้วก็ให้ความสำคัญกับความคิดความรู้สึกความสุขความพอใจหรือไม่พอใจของตัวเองเป็นหลักนะคะแต่ว่านะถ้าต้องใช้ความรู้หรือถ้าต้องเออวันนี้อาจจะรู้สึกว่าเออฉันอยากรู้ตัวนี้เพิ่มเติมฉันต้องไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมคือความคิดหรือความต้องการคุณจะไปในทางนั้นคนที่ทำงานวิชาการทำงานศิลปะพวกนี้ถือว่าดีแล้วก็โดดเด่นเลยนะคะ นะการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากคนรอบข้างก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะดังนั้นวันนี้เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองเชื่อมั่นในการในความคิดในจินตนาการนะในสิ่งที่เราต้องการนะคะไม่ต้องเชื่อคนอื่นเลยเนาะ แต่วันนี้เป็นวันที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ของคุณก็จะทำให้คนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวพวกนี้นะคะพร้อมที่จะช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเนาะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินเนี่ยนะลงตัวนะคะมีจับจ่ายใช้สอยค่ะไม่เดือดร้อนนะเพียงแต่ว่าตัวคุณไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่นะคะอาจจะนะความกระตือรือร้นในการหาเงินอาจจะด้วยเรามีใช้จ่ายอยู่แล้วไงนะงานมันก็สำเร็จมันไปของมันได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นการเงินของคุณมันเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าความกระตือรือร้นความขยันขันแข็งของเรานะคะอาจจะไม่ได้ขยันขันแข็งในเรื่องเงินเงินทองทองล้วนๆแต่ว่าขยันขันแข็งในการที่จะพัฒนางานของตัวเองพวกเนี้ยนะคะนะแต่ข้อเสียเล็กๆคือเราต้องบริหารจัดการให้ดีนะต้องมีการเขาเรียกว่า ควบคุมความเสี่ยงหน่อยเพราะอะไรเพราะวันนี้ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้นะคะคนที่เคยช่วยเราคนที่ให้คำแนะนำเราวันนี้ไม่มีใครว่างหรือไม่มีใครให้ความสำคัญกับเราดังนั้นต้องช่วยเหลือตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการให้ดีเนาะ ความรักค่ะคนโสดนะคะยังไม่เจอที่ใช่นะคะบางทีที่เข้ามาก็อาจจะเข้ามาทางสายงานหรือเป็นคนใกล้ชิดคนรู้จักกันอยู่แล้วอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่า ถ้าเข้ามาแล้วน่าจะยังไม่ถูกใจยังไม่ถูกสเต็กสเปคแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นนะหรือบางท่านก็เออมีภาระหน้าที่นะนู่นนี่นั่นจนไม่ได้สนใจเรื่องความรักเลยเนาะ ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่เนี่ยวันนี้อาจจะเอ่อต้องคอยช่วยเหลือคอยประคับประคองซึ่งกันและกันนะคะนะมีการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช้อารมณ์นะคะแต่ว่ามันก็ต้องมีการเสียสละนะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเออเราต้องคอย support แฟนหรือแฟนต้องมาคอย support เรานะฝ่ายหนึ่งก็จะเหนื่อยมากหน่อยนะในการช่วย support กันแต่ว่ามันก็จะช่วยทำมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นวันที่มีความเข้าอกเข้าใจกันไม่ทะเลาะนะคะ เหนื่อยยังไงก็รู้สึกว่าเออเราเข้าใจกันมากกว่าเนาะ สุขภาพนะคะอาจจะระวังปวดหลังปวดเข่านะคะเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่กระทบกระเทือนกับการใช้ชีวิตประจำวันเราแหละแต่ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเออวันนี้ปวดหลังจังอะไรแบบนี้เออวันนี้มันเข่ามันติดติดขัดขัดนะนะก็ดูแลตามอาการไปนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะนะวันนี้อาจจะเจอสถานการณ์ที่มันยุ่งเหยิงนะคะมันเป็นปมปัญหาที่บางทีอาจจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆเคลียร์ค่อยๆสะสางนะคะแก้ไปทีละเปลาะนะคะมันอาจจะดูเหมือนกับยากแต่จริงๆมันมันไม่ได้ซับซ้อนมากเพียงแต่ว่ามันมีหลายขั้นตอนเราค่อยๆเคลียร์ไปทีละนิดทีละนิดก็พอนะคะใจเย็นๆค่ะ คนเกิดวันอังคาร สองศูนย์ค่ะ ห้าสามและสองหนึ่ง เลขเจ็ดนะคะเอ่อเจ็ดไม้ค่ะเลขสามใน Empress เลขสาม สามถ้วย การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้เป็นเรื่องของคู่แข่งนะคะที่ทำให้คุณอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ทำงานเชิงรับไม่ได้ต้องทำงานเชิงรุกต้องสู้ต้องลุยต้องวิ่งเต้นแล้วก็ต้องพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะต้องไม่ประมาทด้วยคู่แข่งมาแรงไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งภายในหรือคู่แข่งภายนอกคู่แข่งภายในคือเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือว่าเอ่อ คู่แข่งเขาเรียกว่าในในออฟฟิศในที่ทำงานในหน่วยงานน่ะนะคะอาจจะมีแบบว่าเออเอ่อจ้องหาผลประโยชน์เอาเปรียบเราหรือว่าจะทำให้เราเกิดความเสียหายขโมยผลงานไหมนะนะเออไม่ได้ทำแต่มาเอาหน้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเอ่อเอ่อทำสร้างความเสียหายให้เราในทางใดทางหนึ่งนะคะดังนั้นต้องไม่ประมาทนะคะหรือบางท่านทำธุรกิจก็เออคู่แข่งมาแรงจังเลยนะอาจจะมีแบบว่าเออปล่อยข่าวไม่ดีหรือเปล่านะคะทำให้เราเสียผลประโยชน์พวกเนี้ยนะคะต้องระวังนะคะไพ่มันมาในทางเดียวกันว่ามีคู่แข่งมีคนไม่หวังดีนะคะมีคนจ้องหาผลประโยชน์เนาะ เรื่องของการเงินการเงินเนี่ยสบายนะคะนะเรียกว่าเอ่อ มีจับจ่ายใช้สอยไม่เดือดร้อนนะคะมีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงทางการเงินนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีคนที่ไปทำเรื่องกู้ยืมเงินพวกนี้จากสถาบันการเงินแล้วมีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะคะนะหรือบางทีจะไปเซ็นสัญญานะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่จะส่งผลกับผลตอบแทนในอนาคตมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะได้เซ็นสัญญาตามที่ต้องการนะคะ เรื่องจับจ่ายใช้สอยปกติไม่ต้องห่วงนะ ความรักค่ะความรักก็ดีนะคะวันนี้จริงๆแล้วคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจนะคะเออจะว่าดีก็ไม่เชิงนะคะมีคนที่ถูกใจจริงมีที่คุยคุยจริงอาจจะมีขอเป็นแฟนมีคนมาจีบซะด้วยซ้ำแต่ว่าไพ่โชคดีมีสุขเตือนนะระวังเจอคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วก็ไม่ถือว่าดีเนาะคือบางทีมันอาจจะเป็นความตื่นเต้นเร้าใจเล็กๆนะคะที่ได้พูดได้คุยแต่ว่าน่าจะไปต่อไม่ได้นะคะมีโอกาสที่จะเจอคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะมาจีบมาคุยแล้วทำให้เราหวั่นไหวแล้วมันอาจจะสร้างปัญหาให้ในอนาคตได้นะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะระวังเรื่องของการจับผิดกันการทำอะไรลับหลังกันนะคะทำให้บางทีอาจจะทำให้เอ่อ ใครที่คิดว่าคุยกับคนอื่นลับหลังแฟนแล้วแฟนจับไม่ได้นะจับได้แน่นอนนะคะจับได้แน่นอนนะและจะสร้างปัญหาในอนาคตเพราะฉะนั้นก็นั่นในเรื่องของความซื่อสัตย์กันแล้วกันค่ะ สุขภาพค่ะสมบูรณ์แข็งแรงลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะวันนี้ให้ พยายามหาเวลานะช่วงเวลาสั้นๆช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆห้านาทีสิบนาทีชั่วโมงนึงนะคะเพื่อที่จะผ่อนคลายนะอย่าไปกดดันตัวเองจนเกินไปอย่าอยู่ในสภาวะเคร่งเครียดหรือว่าเหนื่อยจนเกินไปนะคะหาช่วงเวลาที่เราผ่อนคลายใช้ชีวิตสบายๆสบายกายสบายใจบ้างมันจะทำให้วันนี้ของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มพลังให้ด้วยนะคะ คนเกิดวันพุธ สามเจ็ดค่ะ สองหก เลขหนึ่ง The The Hierophant นะคะเลขห้าค่ะ หนึ่งเจ็ดค่ะ The Star ราชาถ้วยค่ะการงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้การงานถือว่าดีมากๆนะคะเป็นวันที่เขาเรียกว่าทำอะไรก็มีโอกาสที่จะเติบโต สมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะได้ไพ่เงินที่ดีมากนะคะนั่นหมายความว่าการตัดสินใจเรื่องการงานของคุณนะคะให้เอาเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหากจะต้องเลือกนะคะฉันจะทำงานนี้ดีไหมหรือฉันจะทำโปรเจกต์นี้หรือดีหรือเปล่านะคะโปรเจกต์ไหนที่ได้เงินเยอะทำทำตัวโปรเจกต์นั้นเลยนะคะมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าแล้วก็สร้างความมั่นคงให้คุณด้วยนะคะ รวมถึงข้อดีวันนี้คือนะอาจจะไม่ว่าเจอปัญหาอะไรมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะคะที่คอยให้คำแนะนำดีๆคอยช่วยเราแก้ไขปัญหาหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะที่ต้องบางทีวันนี้ก็มีคนมาขอพึ่งใบบุญต้องช่วยคนโน้นคนนี้ด้วยนะคะและเป็นวันที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้และทำในสิ่งที่ถูกต้องอะไรที่มันเป็นเทาๆนะคะอะไรที่มันเออเออไม่ถูกกฎไม่ถูกระเบียบไม่ถูกธรรมเนียมประเพณีอย่าไปทำอย่าไปยุ่งนะคะถ้าเราทำถูกต้องมาถูกทางเนี่ยนะงานของคุณจะมั่นคงแล้วก็เติบโตก้าวหน้านะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องการเงินนะคะข่าวดีที่เรารอคอยนะคะที่เคยเจอปัญหามาก็จะเริ่มได้ละคนที่เคยค้าขายติดติดขัดขัดวันนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นมันเป็นช่วงของการฟื้นตัวนะแล้วก็เขาเรียกว่า เราจะรู้สึกดีมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะบางทีข่าวดีมาตัวเงินอาจจะยังไม่มาก็ได้หรือบางทีมาบางส่วนนะยังไงก็ตามแต่ถือว่าวันนี้สบายอกสบายใจนะมีจับจ่ายใช้สอยคล่องตัวเลยนะคะนะมีหนำซ้ำอาจจะมีจ่ายเยอะหน่อยนะเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะบางท่านก็ซื้อของเข้าบ้านเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะซื้อโต๊ะซื้อโซฟาซื้อเตียงซื้ออะไรพวกนี้ใหม่นะคะซื้อของเข้าบ้านนะเนาะก็อาจจะบางทีจ่ายเป็นก้อนหน่อยบางท่านก็เออมีเรื่องที่จะต้องต่อเติมโน่นนี่นั่นนะมันต้องมันก็มีเงินในระดับหนึ่งนะคะนะสิ่งที่ต้องระวังสำคัญสุดคือมีคนจ้องเงินคุณอยู่นะคะจ้องหาผลประโยชน์จ้องจะเอาเปรียบนะคะมากน้อยก็แตกต่างกันไปในพื้นดวงของแต่ละคนแต่ว่าบางทีต้องต้องระวังนะเงินในกระเป๋าเรานะบางทีเสียรู้คนอื่นนะคะรู้ไม่เท่าทันเขาและทำให้เสียเงินเสียทองเสียผลประโยชน์ได้นะคะเชื่อใจใครไม่ได้เลยเรื่องเงินเงินทองทอง ความรักค่ะคนโสดนะคะมีโอกาสเอ่อ เอ่อมีคนเข้ามาเหมือนกันนะคะมาทำให้เรารู้สึกเออมันมันเป็นอารมณ์แบบว่า คนที่เรารู้ว่าเขาสนใจเราหรือบางทีเราก็รู้ว่าเราสนใจเขาแต่ว่าคนที่เจอเข้ามาเนี่ยอาจจะเจอคนที่บางทีก็ มีความแตกต่างจากเราเยอะหน้าที่การงานฐานะนะคะบางทีก็จะเข้ามาในลักษณะขอพึ่งพาอาศัยนะคะเข้ามาแล้วเราต้องช่วยเขาไหมหรือว่าเราคอย support เขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินเงินทองทองนะเรื่องหรือเรื่องของการให้กำลังใจหรือคอยช่วยเหลือประมาณนี้หรือบางทีเราอาจจะเจอคนที่บางทีเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือเราแต่ว่ามันก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้แต่ว่าความแตกต่างระหว่างคนสองคนเนี่ยต้องดูว่าในระยะยาวมันจะไปได้ไกลไหมนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่วันนี้ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินเงินทองทองนะคะอาจจะเป็นวันที่หนึ่งละเราต้องช่วยแฟนหรือแฟนต้องยื่นมือมาช่วยเราพวกนี้นะคะก็จะถือว่าการช่วยเหลือกันในลักษณะเนี้ยของความเป็นแฟนเนี่ยมันอาจจะต้องเอ่อ มันก็ดีแหละมันก็ดีคือเราก็ต้องช่วยแฟนแหละแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่ามันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะคะมีความโปร่งใสหรือเปล่าบางทีความคือบางทีมันมันมีไพ่การเงินที่ ที่อาจจะเจอคนเอาเปรียบเจอคนแบบว่าไม่จริงใจอะไรพวกเนี้ยนะคะก็ก็ดูดีๆกันแล้วกันนะคะไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไประแวงแฟนนะมันก็อยู่ที่เราเองด้วย เอ่อเอาเป็นว่า ถ้าสมมติว่าต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะอย่าให้มันเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะคะให้เป็นจำนวนเงินที่ที่น้อยๆอะค่ะที่แบบว่าเราช่วยแล้วไม่เดือดร้อนนะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพุธวันนี้นะคะแน่นอนว่าเราอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มันที่มันต้องไม่สามารถจะเคลียร์ได้ภายในวันนะคะอาจจะต่อเนื่องไปในวันต่อๆไปก็ต้องทำใจยอมรับว่าจะจะจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้จบสิ้นภายในวันอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะต้องยอมรับเรื่องนี้ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี หกศูนย์ สองสี่ และสี่สี่ ไพ่ทาโร่ค่ะ The Lovers นะคะเลขหกค่ะเลขเก้า เก้าเหรียญเลขหนึ่ง หนึ่งไม้ค่ะ การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ต้องทำงานเอ่อต้องมีตัวช่วยนะคะนะคุณอาจจะเจอปัญหาบางอย่างที่ มาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะเป็นปัจจัยภายนอกเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไปควบคุมไม่ให้มันเกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีคนช่วยนะคะเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนบริวารหรือว่าคนรู้จักหรือว่า คนที่เคยทำงานด้วยกันเป็น connection ต่างๆนะคะอาจจะจำเป็นที่จะต้องอาเอ่ยปากอาขอให้ช่วยนะคะมันก็จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาหรือว่าจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะในในบางประเด็นที่บางทีเราได้รับผลกระทบโดยตรงพวกเนี้ยนะคะทำให้แบบว่าเออนะเจอปัญหาที่มันไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้นะคะนะจำเป็นจะต้องมีมีคนที่คอยช่วยนะคะนะอาจจะช่วยมากน้อยแตกต่างกันไปหรือบางทีก็อาจจะช่วยแค่ให้คำแนะนำโน่นนี่นั่นนะคะให้ไปว่าแก้ช่วยเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ นะเรื่องของการเงินการเงินเนี่ยถ้าพูดถึงการจับจ่ายใช้สอยปกตินี่สบายเลยนะคะนะเรียกว่าหยิบจับอะไรก็ก็ก็มีโอกาสได้เงินได้ทองสูงเลยนะคะวันนี้การเงินไม่ต้องห่วงนะที่ต้องห่วงคืออะไรที่มีประเด็นเรื่องการเงินค่ะการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงกันกับคนใกล้ชิดกับคนอื่นนะด้วยเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเรียกว่าทำให้หงุดหงิดรำคาญใจกันเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ามีปากเสียงกับคนอื่นด้วยประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แต่ว่าไม่ขาดมือนะ <laughs> คล่องตัวดีมากค่ะในเรื่องของความรักค่ะความรักเป็นไพ่งานทั้งสองสำรับนะคะนั่นหมายความว่าเ, เรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะนะคนโสดวันพฤหัสบดีนะคะก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการงานของเราแหละนะเพราะฉะนั้นรอบตัวคุณเนี่ยนะก็มีแต่เพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนมีแต่คนที่นะได้พูดได้คุยหรือประสานกันด้วยเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีเริ่มต้นบ้างถ้าจะเริ่มต้นคุยเริ่มต้นทำความรู้จักกันนะคะแต่ว่ามันก็ยังเป็น feel เพื่อนนะเป็น feel ที่เป็นก้าวแรกนะคะอาจจะบางทีอาจจะเหมือนจะจีบจีบซะด้วยซ้ำนะคะบางท่านก็จะเจอเหมือนกับเอ๊ะนะเพื่อนร่วมงานคนนี้จะจีบเราหรือเปล่านะคะมีโอกาสเป็นไปได้ที่บางทีเขาอาจจะสนใจอาจเขาอาจจะแบบว่าเออลองลองจีบลองลองแบบว่าเอ่อเตาะดูนะคะแต่ว่าจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูกันในระยะยาวนะคะเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้รู้สึกชอบแบบแบบแฟนนะนะคะ นะส่วนความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะวันนี้ก็แน่นอนว่าให้ความสำคัญเรื่องของการงานนะคะดังนั้นนะคะอาจจะ คือถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยทำงานน่ะดีแล้วนะเพียงแต่ว่าเวลาที่จะต้องมีกิจกรรมร่วมกันนะคะทำงานเลิกงานนะคะก็ต้องมามีกินข้าวมามีคุยนะมีใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันบ้างเพื่ออะไรเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้ให้มันโตกว่านี้ให้มันพัฒนาไปอีก step หนึ่งนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ นะส่วนคนที่เอ่อ แต่งงานแล้วอยู่กันมานานแล้วนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็เรื่องของการทำงานนี่เป็นสิ่งสำคัญการสร้างกิจการทำการที่จะทำให้กิจการเราเติบโตก้าวหน้าพวกนี้ก็สำคัญแต่เพียงแต่ว่าเวลาที่จะใช้ร่วมกันก็สำคัญมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สุขภาพนะคะระวังปัญหาภายในช่องปากอย่างเดียวเลยนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคาดหวังเรารู้สึกว่ามันได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยควรจะได้ร้อยกับได้ยี่สิบกับได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเนี้ยนะคะต้องยอมรับนะคะนะเดี๋ยวรอวันต่อๆไปกันแล้วกันนะคะวันนี้มันมันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะหรือบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่แต่ว่าก็พอได้นะคะก็พอได้ ต้องยอมรับแหละ คนเกิดวันศุกร์ สี่สอง หกหก สองเก้า เลขแปดนะคะแปดถ้วย เด็กถือดาบ หนึ่งศูนย์ค่ะสิบดาบ การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้อาจจะ คนเกิดวันศุกร์ด้วยสถานการณ์การงานอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออทำงานอย่างไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะบางท่านเออวันเสาร์ฉันอยากจะไปเที่ยวมากกว่าอยากใช้เวลากับครอบครัวนะเรื่องของการงานอาจจะรู้สึกว่าเออทำงานไปก็ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่คือจริงๆด้วยเนื้องานของคุณไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าความเบื่อหน่ายความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือฉันจะไปทำอย่างอื่นดีมันมีกิจกรรมอื่นที่ดึงดูดความสนใจคุณมากกว่านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เวลากับครอบครัวนะการผ่อนคลายการมีความสุขดังนั้นบางทีอาจจะเอ่อเขาเรียกว่าอย่าฝืนนะคะนะลาได้ก็ลาพักได้ก็พักนะคะเพื่อที่จะเอ่อเขาเรียกว่าสร้างพลังนะชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งทิ้งงานนะคะอย่าพึ่งทิ้งงานเพราะบางทีถ้ายิ่งฝืนทำเนี่ยมันอาจจะยิ่งรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะเอาเป็นว่าเอ่อเรามีความสุขอะไรนะคะก็ทำสิ่งนั้นก็แล้วกันนะคะไม่ต้องฝืนตัวเองมากนะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินก็ถือว่าอ่ะเอ่อมีจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่ได้เดือดร้อนนะคะปัญหาของคุณวันนี้คืออะไรปัญหาคือบางทีเราจะรู้สึกว่ามีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะคะ อาจจะต้องดูแลบริวารนะบริวารทำให้เราใช้จ่ายเงินมากขึ้นก็ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจไม่ได้ดั่งใจนะคะหรือบางทีคิดว่าควรจะรายรับควรจะมากกว่านี้ควรจะขายของดีกว่านี้แต่ดันแบบว่าเออทำไมมันได้แค่นี้ประมาณนี้อาจทำให้หงุดหงิดรำคาญใจนะคะแล้วก็สำคัญเลยบางทีอาจจะมีประเด็นนะคะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองพวกนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้มีความสุขมากนักนะคะทำให้หงุดหงิดรำคาญใจนะแต่ว่าไม่ได้ขาดมือนะคะนะเอาเป็นว่าเราแค่มีวินัยในการใช้จ่ายเงินบริหารจัดการเงินตามที่เราเห็นสมควรนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เงียบๆนิ่งๆเอาไว้ก็แล้วกันไม่ไปต่อปากต่อคำไม่ไปขัดคอนะคะ เรื่องของความรักค่ะนะความรักอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่นะคะวันนี้คนโสดอยู่แบบโสดๆดีที่สุดนะคะถ้าคุณไปให้ความสำคัญกับเรื่องของของความรักพยายามจะจีบใครนะคะพยายามเขาเรียกว่ามีคนที่เราสนใจเราอาจจะกำลังคิดจะจีบเขาดีไหมนะคะอย่าพึ่งนะคะรออยู่ห่างๆดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าไปจีบมีโอกาสที่จะผิดหวังมีโอกาสที่จะเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่เราหวังเอาไว้นะคะนะผิดหวังเศร้าเสียใจแหละวันนี้เนาะนะอยู่แบบโสดๆดีที่สุดแล้วนะคะความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะระวังกระทบกระทั่งกันนะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะหรือบางทีแฟนคุณอาจจะเป็นฝ่ายไม่สบายใจจากจากอะไรจากการที่บางทีคุณไม่ได้สนใจเขาหรือคุณสนใจเขาไม่มากพอนะคุณไม่แสดงความห่วงใยเขาให้มันชัดเจนพออาจจะทำให้เขาน้อยใจหรือเสียใจได้หรือบางทีสถานการณ์กลับกันนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมแฟนไม่สนใจเราทำไมเขาใช้ใช้ชีวิตของเขาแบบแบบที่ว่าเขามีความสุขก็พอเขาไม่เห็นจะสนใจเลยว่าเรามีความสุขหรือเปล่าหรือเราต้องการอะไรอาจจะทำให้น้อยเนื้อต่ำใจได้นะคะมีอะไรก็คุยกันเนี่ยเออต้องเปิดใจคุยกันนะคะจะได้รู้เนาะ สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงเลยค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้แบบว่าเออหัวใจเต้นแรงขึ้นนะคะนะเรื่องตื่นเต้นทั้งในทางบวกและในทางลบ ก็ตั้งสติเตรียมใจรับมือกันแล้วกันเนาะ คนเกิดวันเสาร์ สามแปด เจ็ดสี่ และแปดสาม เลขแปดนะคะแปดไม้เลขห้าห้าถ้วยค่ะ หนึ่งศูนย์สิบไม้ การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะนะคนเกิดวันเสาร์ในเรื่องการงานเนี่ยถือว่าดวงดีนะคะนะเหมาะสำหรับการขยับขยายงานนะคะการเติบโตความก้าวหน้าการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนและทำตามแผนการที่วางเอาไว้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันไปของมันได้เรื่อยๆนะคะเพียงแต่ว่าอย่าหยุดนะนะไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะคือบางทีโอกาสมันมาแล้วนะตัวเราเองก็ต้องพยายามที่จะผลักดันด้วยตัวเองด้วยนะคะนะตัวคุณเองการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากคนรอบข้างมีเพื่อนดีนะคะมีเพื่อนที่พร้อมที่จะไปด้วยกันกับเราไปซ้ายไปขวาคอยให้คำปรึกษาหารือคอยให้กำลังใจนะคะวันนี้สองหัวดีกว่าหัวเดียวค่ะแต่ว่าภาพรวมแล้วนะคะการเติบโตก้าวหน้าน่ะมานะคะในวันนี้ แค่ทำตามแผนการที่วางเอาไว้ก็พอละ ในเรื่องของการเงินค่ะอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายรับหรือรายจ่าย อาจจะเอ่อไม่เป็นไปตามแผนการที่เราวางเอาไว้อาจจะทำให้ไม่สบายใจบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ยังมีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะนะดูแลตัวเองได้ดูแลคนใกล้ชิดได้หรือบางทีเราเดือดร้อนคนใกล้ชิดก็ยังคอยที่จะให้การสนับสนุนนะยังคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะก็เอาตัวรอดผ่านไปได้นะคะคือบางทีรายจ่ายคุณอาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะคะของคนใกล้ชิดพวกนี้ก็อาจจะไม่จ่ายเยอะไปหน่อยแต่ว่าเอ่อเราอาจจะเราอาจจะกังวลใจเล็กๆแหละเฮ้ยเงินเงินจะพอใช้ไปถึงสิ้นเดือนหรือเปล่าหรือเดือนหน้ามันจะยังไงอาจจะมีกังวลใจบ้างนะเพราะว่ามันมีรายจ่ายเข้ามานะเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อคนใกล้ชิดนะคะนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองนะคะนะความรักค่ะความรักคนโสดวันเสาร์นะคะจริงๆวันนี้ต่อให้คุณงานเยอะงานยุ่งแค่ไหนต่อให้ภาระเยอะแค่ไหนก็ตามแต่นะดวงมาแล้วนะคะมีโอกาสที่จะเจอคนที่เราถูกใจเขาเขาถูกใจเรานะคะนะอาจจะเจอในช่วงมาทางสายงานเดียวกันพวกนี้นะคะนะใจตรงกันนะคะมีโอกาสที่เราก็อยากจะจริงจังอยากจะจีบเขาเขาอยากจะจีบเรานะคะโอกาสที่จะพัฒนาถึงขั้นเป็นแฟนโอกาสที่จะพัฒนาถึงไปจนถึงแต่งงานแต่งการนะมีนะคะนะดังนั้นอาจจะต้องหนึ่งละทำงานน้อยลงมีเวลามีเวลาว่างมากขึ้นเพื่อจะได้ไปคุยกับคนโน้นคนนี้เพื่อที่จะได้แบบว่าไปไปเจอเพื่อนไปเจอคนโน้นคนนี้บ้างนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะแต่คุณจะเปิดโอกาสทางความรักได้คือดวงมันมาแล้วนะคะดวงความรักมาแล้วแต่ว่าเราเองเราอาจจะยุ่งเกินไปไหมหรือว่าอันนั้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำนะคะไม่ได้มีเวลาเลยพวกนี้มันก็จะกลายเป็นว่า เอ่อเราอาจจะไม่ได้ทำตัวให้ว่าง พอที่จะมีความรักด้วยนะคะมันก็เป็นอุปสรรคหนึ่งนะคะ เรื่องความรักคนมีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะแต่ว่าเราเองเราอาจจะต้องเอ่อบางทีกิจกรรมอาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะนะคุณเองคุณทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะคะทั้งทั้งที่เป็นวันเสาร์กับมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะไม่ได้มีเวลาอยู่กับแฟนเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าคือเอ่อขาเตียงยังแข็งแรงแหละยังรักกันแหละแต่ว่ามันอาจจะส่งผลเสียในอนาคตได้นะคะทั้งทั้งที่ต่างคนต่างรักกันอยากต่างอยากอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นต้องทำงานน้อยลงนะคะทำงานน้อยลงหรือว่าลดกิจกรรมด้านอื่นลงบางทีไม่ใช่แค่เรื่องงานบางทีเป็นเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่ที่มันต้องมันดึงเวลาคุณไปดึงเวลาแฟนคุณและทำให้เวลาที่จะมาใช้ร่วมกันมันน้อยทั้งทั้งที่วันนี้จริงๆมันเป็นวันเสาร์ต่อให้ยังต้องทำงานเลิกงานก็ต้องเจอเลิกงานก็ต้องคุยต้องต้องไปกินข้าวด้วยกันต้องมีกิจกรรมร่วมกันนะคะอันนี้ลองพิจารณาดูเนาะ สุขภาพนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะเป็นจุดอ่อนในวันนี้ก็ดูแลกันตามอาการค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยการสื่อสารนะคะออนไลน์ต่างๆวันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณมันราบรื่นมันไปได้ดีนะด้วยออนไลน์นะคะ ดวงประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะก็ยังฝากไว้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะวันนี้หากจะมีอะไรที่ติดติดขัดๆในคลิปนะคะแม่หมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ